สวัสดีครับ AIS Play นะครับนำคุณผู้ชมนะครับมาติดตามชมการถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอล M150 แชมเปี้ยนชิพครับเกมรองสุดท้ายของเลกแรกครับนัดที่ 16 ของฤดูกาลครับเรามากันที่สนามกีฬากลางจังหวัดระนองครับชมเกมคู่ระหว่างแกนอันดามันระนองยูไนเต็ด
ผู้ชมที่เคารพฟุตบอล
เปิดบ้านรับการมาเยือนของราชประชา FC ครับในส่วนการบรรยายผมธีรวัฒน์การไวทิพย์คุณนุ้ยศรีทองครับ
M150 แชมเปี้ยนชิพปี 2021 ถึง 2022
ผู้ตัดสินครับพดุงเกียรติเปียงดีให้สัญญาณครับ
กับเกมการแข่งขันเริ่มแล้วครับขอเสียงปรบมือกับนักฟุตบอลทั้งสองทีมด้วยครับ
เกมเริ่มครับ ที่สนาม จังหวัดระนองครับทางด้านของระนองมาในเสื้อสีเหลืองนะครับเป็นฝ่ายเขี่ยลูกเล่นก่อนบุกจากซ้ายไปขวานะครับส่วนราชประชาทีมเยือนนี่มาจาก มาในเสื้อสีฟ้านะครับบอลยังกระดอนมาถึงทางธรรมยุทธ์ครับออกซ้ายมาครับวอลชัยเติมแล้วครับแล้วให้ทะลุช่องลูกนี้ขึ้นมา ธรรมยุทธ์ทางซ้ายครับพยายามจะหนีเข้าไปโดนสกัดลูกนี้กรรมการ เป่าเป็นแฮนด์บอลของทางธรรมยุทธ์ที่ล้มลงไปโดนลูกฟุตบอลครับ
นี่ครับโอ้โห เดี๋ยวดูครับว่าเป็นไงนี่โอ้โหโดน้จิ้มนะครับที่ข้อเท้า
โอ ย ผู้ตัดสินน่าจะดูไม่ทันนะครับเพราะว่ามันเร็วมากครับ ระนองก็ยังไม่ได้จังหวะเหมือนกันครับหน้ากรอบได้ใส่เลยครับลูกนี้ทางเจนรงค์ไปติดกรรมการให้เล่นต่อครับสาอิดเปิดเข้าไปลูกนี้ยอนกีซองเล่นท่ายากโอ้โหบอลนี่ไม่เข้ากรอบครับแม่
แม่ถ้าเข้านี่ให้10คะแนนเต็มเลยนะครับมีผู้เล่นราชประชาเจ็บนะครับจากการปะทะกันนะครับจังหวะก่อนหน้านี้ครับมาดูครับ
โอ้โห
เรียกว่าต้อง ซักเสื้อใหม่เลยนะครับตอนนี้
งานเป็นหนักที่ภรรยาครับ
โอ้โห
หรือไม่ก็แฟนนะครับ
นี่ครับรณยศมิ่งมิตรวันนะครับที่เรียกว่าปะทะกับผู้เล่นระนองครับเจ็บเลยครับจังหวะนี้
บอลยาวๆลูกนี้ขึ้นมาครับทางยอนกีซอง แล้วยังไงครับแล้วได้ยิงลูกนี้ติดเซฟครับบอลมาทางยอนกีซองซัดอีกทีนึงติดบล็อกครับโอ้โห2ทีครับ ระนองครับโหมาลูกนี้ยอนกีซองล้มลงไปกรรมการเป่าให้เป็นราชประชาได้ฟาวครับ
โอ้โหโอกาสของทางด้านระนองครับเรียกว่ามีโอกาสเด็ก2ครั้งครับโอ้โหก็เลยเสร็จทางด้านของสุภชัยยิงไปติดเซฟก่อนที่ยิงอีกครั้งติดเซฟอีกนะครับ แหมช่วยกันดีครับราชประชา
เดี๋ยวจังหวะอย่างนี้มีให้เห็นบ่อยแน่ครับจังหวะที่บอลมันสปินแล้วมันหยุดนะครับ
แหมต้อง จังหวะแรกจังหวะ2นี้ต้องชมทางด้านของยูริเลยครับ
ลูกนี้จ่ายยาวๆขึ้นมาก็ยังติดทางราชประชาครับมาชูก้าอุ้ยลักไก่ยิงเลยนะครับวัฒนชัยอยู่ไหนโอ้โห แม่มีให้ได้เสียวบ้างครับ ลูกนี้เกี่ยวกลับมาโอ้โหทำได้ดีมากครับแต่ลอดขาไปเลยครับออกขวามาทางชนจอมเกาะ ปาดเข้าไปลูกนี้สกัดไม่ดีนะครับแล้วยังไงครับได้ยิงด้วยขวาลูกนี้ไปติดบล็อกโอ้โหแล้วก็ดอนไปเข้ามือทาง เกียรติพงษ์อุดมครับลูกยิงของทางเนี่ยนะครับอธิวัฒน์อีกแล้วครับทำยึกยักยับให้โซนมันเปิดครับแล้วเปิดลูกนี้เข้ามาบอลของจาเดลโคกอีกทีนึงยูกิแล้วได้ยิงด้วยขวาลูกนี้โอ้โห นิดเดียวเท่านั้นครับแม่บอลเฉียวเสาออกไปครับ
โอกาส เน่งๆนะครับของเจเดลนะครับก็สลับกันกับโค้ชจักริดบุญคำนะครับ
ทีมในเครือ BG ที่อยู่ในไทยลีก2นี่ฟอร์มยังไม่ดีทั้งคู่เลยนะครับ
โอ้โหลูกนี้ครับ โดนฟาวน่าจะมีใบหรือเปล่าครับ
ออกแล้วหรือเปล่าครับมาแล้วครับใบเหลืองแรกของเกมเป็นทางวรชัยครับแบ็กซ้ายของทางด้าน ราชประชา FC ครับ
นี่ครับไปดึงโอ้โห
บอลของทางระนองครับทางขวาอธิวัฒน์จะหนีอีกแล้วครับไปไม่ได้ครับเสร็จทางราชประชามาชูก้าจ่ายยาวลูกนี้อุ้ยถ้าถงไม่มาเนี่ยจาเดลได้ล่อเป้าแน่ครับโอ้โห
โอ้โหจาเดลนี่ครับมาเรียกว่าอารมณ์เสียเลยครับว่ามาจากเส้นครึ่งสนามนะครับ
ณัฐวุฒิครับลงมาเก็บบอลลูกนี้แล้ว ยังจะจ่ายให้เพื่อนแต่บอลมันไม่เข้าใจกันครับแฟงลูกนี้จับบอลอาจจะยาวไปนิดนึงแต่ว่ากรรมการยังไงครับ
โอ้โห
เป่าฟาวเป็นฟาวของธนินนะครับ
ธนินน่าจะเข่าครับไปโดนทางด้านของหน้าอกของแฟรงค์ครับนี่ครับลูกนี้ปัง เรียกว่าเต็มหน้าท้องนะครับ
เก็บได้ครับธรรมยุทธ์จะเลื้อยครับลูกนี้โอ้โหทางระนองมาประกบแล้วนะครับเลาะริมเส้นครับทางซ้ายหนีไป1ด้านครับบอลไม่ออกครับเอาแล้วครับดวลกับทางเจนรงค์กระแทกใส่ลูกนี้กรรมการให้ฟาวกับทางราชประชาครับ
นี่ครับกระชาก นะครับ โอ้โหหนีมาได้นะครับ แล้วก็ถึงเจนรงค์นี่ครับใช้ไหล่กระแทกนะครับเพื่อจะแย่งบอลนะครับ
เนี่ยนะครับทริคของมาชูก้าครับจะต้องหลอกให้โซนมันเปิดก่อนนะครับแล้วปั่นด้วยซ้ายลูกนี้เข้าไปได้โขกด้วยครับแต่บอลมันโหนแล้วมัน ข้ามคานออกไปครับ บอลของทางซาอิดโชจูเอลบอมลูกนี้เข้ามาโอ้โหบอลทะลักมาทางขวาชานชนยิงด้วยขวาลูกนี้บอลโอ้โหยังไงครับแล้วยังไงได้ยิงลูกนี้โอ้โหข้ามคานครับเหลือเชื่อครับ โอ้โหอธิวัฒน์ครับ
โอ้โห โอกาสนี่แบบเน่งๆแล้วนะครับนี่ครับมาดูครับมงอธิวัฒน์มงมาครับมาเข้าทางชานชนโอ้ยิงไม่ดีแล้วนะครับแต่สกัดมาเข้าทางล็อกหนึ่งจังหวะครับมา ข้ามคานไปแบบ
คะแนนล็อกนี่เต็ม10ครับ ต้องคืนหลังก่อนครับ รณยศมองแล้วเปิดลูกนี้เข้ามาจาเดียวพยายามที่จะเก็บเล่นแล้วยังไงครับโอ้โหไม่แฮนด์บอลครับกรรมการบอกว่าจาเดียวแฮนด์บอล
แม่ตอนแรกนี่พักอกได้นะครับแต่บอลมันแรงโดนกระแทกด้วยครับเจ้าตัว นี่ครับต้อง เจ็บที่ศีรษะนะครับนี่ครับลูกนี้ครับแม่โดนทางด้านของ ชาญชนครับหม่งเข้าไปที่ท้ายทอยนะครับ
บอลของระนองครับลูกนี้เลาะเข้ามาด้านในเอาแล้วครับทะลุขึ้นมาทางซ้ายบอลไม่ถึงครับอัคเดชลูกนี้ราชประชาเตะทิ้งไปติดกันเองครับแต่จังหวะ2ยังแย่งกันกลับมาได้อู้กรรมการครับว่าเป่าเป็นฟาวล์ครับลูกแล้วทางอัคเดชไปเตะบอลอัดผู้เล่นราชประชามีลุกฮือกันมาอีกแล้วครับ
คุณตัดสินประดงเกียรติวันนี้ ห้ามทับนะครับ หลายครั้งแล้วนะครับ นี่ครับ โอ้โหเข้าสกัดกัน และน่าจะแฮนด์บอลนะเพราะล้มไปมือ
ณชนนท์ให้มาที่ทางด้านของอธิวัฒน์ทำชิ่งกันเติมขึ้นมาจะยัดเข้ามาให้ยอนกีซองบอลยังกระดอนมาที่ทางณชนนท์ เปิดด้วยซ้ายบอลลอยๆลูกนี้แหมเลยไปถึงเสาสองแล้วไม่มีผู้เล่นระนองมาคอยเก็บให้ครับราชประชาด้วยนะครับวันนี้วินัยของการเล่นเกมรับนี่แล้วก็แดนกลางนี่ช่วยกันได้ดีมากครับ แล้วมาชูก้ามาแล้วครับทางซ้ายเลาะหนีมาเปิดเข้ามาจาเดลลูกนี้จับบอลได้โอ้โหจับแล้วลั่นครับแหมซ้ายเจ้าตัวเนี่ยลองง้างนะครับแต่บอลมันน่าจะไปจับโดนเท้าขวาปิ้นออกหลังไปครับ ต้องดูครับราชประชาจะเล่นยังไงครับถอดกองหน้าตัวเป้าออกไปแล้วเอามิดฟิลด์ลงมาครับ โอ้แฟรงค์ครับจังหวะนี้ ออกขวาไปครับเพื่อนเติมแล้วครับ มาแล้วครับทางสิทธิชัยลูกนี้โอ้โห ออกขออภัยครับเป็นชันชนครับก็เปิด
ได้เตะมุมครั้งแรกเลยนะครับ โอ้โหตั้งแต่เล่นมานะครับนี่
นี่ก็เติมสนุกดีเหมือนกันนะครับทางชันชนจอมเกาะครับขวาผ่านตลอดเหมือนกันครับ อธิวัฒน์
เกิดอะไรขึ้นครับ
เจ็บครับ
นี่ก็โอ้โห
อุ้ยสะดุดไปเองนะครับลูกนี้เนี่ยเหมือนไปพลิกข้อเท้าพลิกหรือเปล่าครับ ต้องหามเลยครับ ราชประชาครับขึ้นเกมมาลูกนี้ ธรรมยุทธจะเลื้อยครับแล้วล้มลงไปกรรมการให้ฟาวล์ครับมาดูฟรีคิกของมันชูก้าครับ เข้าเหลี่ยมซ้ายเลยครับ เจ้าตัวหญิงครับลูกนี้เข้ากรอบด้วยนะครับแต่ว่า ทางวัฒนชัยนี่ยังยืนตำแหน่งได้ดีครับรับติดหนึบครับธรรมยุทธฝากเข้ามาที่มาชูก้า ชิงคืนลูกนี้ บอล เผื่อไปเล็กน้อยแต่ยังเก็บเล่นได้ครับเปิดเข้ามาด้านในแล้วโคกลูกนี้บอลเรียบร้อยครับโอ้โห1-0ครับแล้วประชาสวนลูกนี้แล้วหายครับทาง หมายเลข11สำเริงตัวสำรองครับ
เช็ดคานเข้าไปสวยงามครับ
เอาแล้วครับ1ชั่วโมงของเกมครับโอ้โหไปออกทางทีมเยือนครับประตูแรกครับ โอ้เนี่ยลูกนี้เนี่ยทำชิ่งคืนมาเหมือนใจมันจะขาดครับบอลมันค่อยๆย้อยลงมาครับแล้วเนี่ยเป็นทาง ธรรมยุทธครับที่ครอสเข้ามาครับโอ้โหสำเริงนี่โขกได้ยอดฝีมือจริงๆครับลูกนี้ บอลของทางเจนรงค์ครับออกซ้ายนัชนนท์ได้ครอสอัดลูกนี้เข้ามาบอลแรงไปนิดนึงแต่ทางขวามีครับวิ่งมายิงลูกนี้แม่บอลนี่ไม่เข้ากรอบครับทางชาญชนจอมเกาะครับ
โอ้โหนี่ครับ
มาชูก้าให้มาลูกนี้สำเริงแตะมาแล้วได้เปรียบเลยครับโอ้หลุดเหมือนกันนะครับจังหวะนี้มาแล้วครับทางสำเริงได้ยิงด้วยซ้ายไปติดเซฟวัฒนชัยครับโอ้โหโมโหเลยครับทางวัฒนชัย
ลูกนี้สำเริงมาเองเลยนะครับ
แฟรงค์โดนล้อมนะครับลูกนี้ตัดเข้าขวาแล้วให้ยัดเข้ามาครับพลิกครับยอนกีซองแฟรงค์ ได้หลุดเข้ามาลูกนี้บอลทะลักมายิงลูกนี้ยังไงครับโอ้แต่ผู้ตัดสินยกธงไปแล้วครับ
โอ้โหลูกนี้นี่กะจะเลี้ยงเข้าไปถึงประตูเลยนะครับนี่ครับจังหวะนี้ครับแฟรงค์ ทำชิ่งแล้ว
แต่ก็สุดท้ายก็ถ้าไม่ยกธงก็เป็นลูกเตะมุมอยู่ดีครับก็คืนมาแล้วก็ณัฐพลเคาะลูกนี้ขึ้นมาบอลตกพื้นแล้วหยุด ระนองยังกลับมาแก้เขาอีกแล้วยังไงครับจังหวะนี้บอลเหมือนว่าไม่เข้าใจกันราชประชาได้ยิงด้วยซ้ายครับโอ้โหบอลไม่เข้าครับลูกยิงของทางธรรมยุทธครับ
โอ้เจ้าตัวนี่ไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเองครับ เมื่อสักครู่นี้ครับ
ลูกนี้ทำชิงกันทางขวา เลือกที่จะเลาะหนีครับโอ้โหไปต่อไม่ได้เหมือนกันครับทาง ผู้เล่นของระนองแล้วจังหวะนี้เอายังไงครับเนี่ย กรรมการ
ดูเหมือนจะ
จะเป่าฟาวให้ราชประชาครับ
มีเหตุการณ์ตรงมุมธงนะครับ นี่ครับ ราชประชานะครับ
อ้าวธนินครับเหมือนว่า
โอ้โห
คือเนี่ยนะครับธนินเหมือน
โอ้โหไปโดนกล่องดวงใจเลยครับธนินเดี๋ยวดูนะครับล้มไปแล้วครับก็นี่ครับพอดีก็มีอะไรแม่นิดนึงนะครับทางด้านธนินครับ งัดไปที่กล่องดวงใจเลย
เปิดเข้ามาครับแล้วน้องดาบสองลูกนี้โอ้โหเจนลงยิงแล้วมันบอลปลิ้นหลังเท้าครับหลุดออกนอกกรอบไปครับ
เรียกว่า
เอาครับยังมีอีกเฮือกหนึ่งครับให้ทางระนองลุ้นเก็บแต้มในนัดนี้ครับแล้วลูกนี้โอ้ไปยันครับกรรมการเป่าฟาวเลยครับ
โอ้โห โอ้โห
รณยศครับโดนลงไปครับลูกนี้
แม่
เอาแล้วยังไงครับโอ้ทางเจนรงค์
วันนี้นี่เรียกว่าเกมแล้วมันตามอยู่ด้วยครับสกอร์นะครับ
ผู้เล่นหลายๆคนของระนองเริ่มมีอารมณ์นะครับ โอ้โหแล้วมองเข้าไปที่ถุงเท้านี่
โอ้โหนี่ครับ โดนเข้าบอลนะครับ
โอ
เจนณร้งค์ครับ
ยรณยศเมื่อสักครู่นี้หน้าตาไม่ดีเลยครับให้สัญญาณข้างสนามว่าขอเปลี่ยนเลยนะฮะ ระนองครับทางขวาครับชาญชนจอมเกาะตั้งป้อมแล้วเปิดลูกนี้เข้ามาเช็ดได้ครับในกรอบเขตโทษแฟรงค์คืนมายอนกิซงยิงด้วยซ้ายติดบล็อกครับเจนรงค์ลูกนี้อัดด้วยขวาติดบล็อกครับอีกสักทีไหมไม่มีแล้วครับโอ้โหหน่วยสวัสดิ์ราชประชาครับ แล้วเตะกันลูกนี้ขึ้นมา คืนบอลน้ำหนักขาดครับเอาแล้วครับทางราชประชาครับสำเริงยิงด้วยซ้ายโอ้โห ลูกนี้นี่เจ้าตัวโดนโคลนเล่นงานครับกับดักครับ
ส่งคืนอย่างนี้ก็เสร็จนี่ครับสำเริงนี่ครับแต่ข้างหน้าเป็นโคนครับต้องยกไปแล้วก็ยิงไม่ถนัดนะครับโอ้โหลูกนี้
โอ้โห โอ้ให้ออกมาแม่นด้วยครับแล้วจะได้บุกอีกชุดหนึ่งครับทาง แกนมันระนองครับ ลูกนี้เลาะเข้าไปแล้วยิงด้วยซ้ายลูกนี้เข้าไปเลยครับโอ้โหไม่น่าเชื่อครับ โอ้ระนองไม่แพ้ครับวันนี้ครับตีเสมอได้ 1-1 ในนาทีที่90 บวก 6 พอดีครับ
นี่ครับจากลูกนะครับ มาจากวัฒนชัยนะครับแล้วก็นี่ครับชิงมาถึงทางด้านของภูลศักดิ์ล็อกหนึ่งทีกดด้วยซ้ายเลียด บอลมัน คือไม่ต้องสะดุดอะไรเลยครับเลียดเสียบเสาสองไปเลยครับ
แล้วสุดท้ายจบที่ 1-1 ครับระนองไม่แพ้ราชประชาครับ
โอ้เกมเป็นเกมที่เรียกว่ามาลุ้นระทึกดราม่าในช่วงทดเจ็บเลยนะครับ
เวลาการถ่ายทอดสดหมดลงแล้วนะครับจากสนามกีฬากลางจังหวัดระนองหรือว่า กรีนฮิลพาร์คนะครับผมธีรวัฒน์การวายทิพย์นะครับแล้วก็คุณฤทธิ์ศรีทองครับขออนุญาตอำลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่อีกครั้งหนึ่งในโอกาสหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ